แล้วผมบอกให้นะ
ครับ
นายใหญ่เนี่ยแกฝันร้ายเพราะเวลาแกฝันถึงคนสี่คนเนี่ยแกฝันร้ายมาตลอดนะครับสิบเจ็ดปีที่แกอยู่เมืองนอก
อืม ครับ ใครบ้างครับอาจารย์สี่คน
คนที่หนึ่งนะครับลุงป้อม
อ่า
นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยนะครับการไปจัดรัฐบาลกันในค่ายทหารเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าไปจัดกันที่บ้านป่าลอยตอ
ครับ ครับ
ก็คือลุงป้อมนะครับและลุงป้อมก็มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
อืม ครับ
คนที่สองซึ่งนายใหญ่ฝันร้ายแน่นอนฝันที่ไรนะครับเหงื่อแตกท่วมตัวนะครับคือใครครับครูใหญ่เนวินชิดชอบ
ครับ ครับ
นะครับนี่พาลูกพรรคนะครับ หนีนายใหญ่ไปเก็บตัวที่เขาใหญ่ผมเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งยึดโทรศัพท์มือถือ
ครับ
นายใหญ่โทรติดต่อนะครับเบอร์คุณเนวินคุณเนวินตัดสายทิ้ง
อืม ครับ
ต้องโทรไปหาเบอร์เลขาถึงได้คุย
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ไปรู้ถึงขนาดว่าเขาตัดสายทิ้งเลยเหรอ
เอ้าก็ผมก็พูดตรงๆนะไม่เห็นมีใครบอกว่า
อ่า
ผมพูดไม่จริงอ่ะ
ครับ
สามนะครับคือลุงกำนันสุเทพ
อืมครับ
นะครับ และคนที่สี่ที่นายใหญ่แค้นที่สุดนะ
ครับ
ก็คือคนที่แถลงข่าวคนกลางในรูปด้านขวาคือคุณอนุทิน
โอ้แกแค้นคุณอนุทินด้วยเหรอ
แค้นที่สุดครับเพราะอะไรครับเพราะวันนั้นนะครับเราย้อนเหตุการณ์นะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ยุบพรรคพลังประชาชน
ครับ
นะครับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกตอนนั้นต้องพ้นตำแหน่งไปเลย
ครับอาจารย์
นะครับถามว่าตอนนั้นรักษาการนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลานั้นคือใคร
อืม
ชวรัตน์ชาญวีรกูลครับ
อืม ครับ
คุณพ่อคุณอนุทินครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะครับเกมพรรคเกมของนายใหญ่ต้องการให้คุณชวรัตน์เนี่ยยุบสภา
อืม
นะครับแต่คุณชวรัตน์ไม่ยุบ
อืม
นอกจากไม่ยุบแล้วนะครับ คุณเนวินคุณอนุทินพลเอกประวิตรคุณสุเทพ
ครับ
ยังไปร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์อีก
อา
นะครับแล้วคุณชวรัตน์ก็ไปรับตำแหน่งมทหนึ่งในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ครับ
ผมจะบอกเลยว่าคนที่นายใหญ่แค้นที่สุดเนี่ยคือคุณอนุทิน
อ้อ
นะครับเพราะอะไรเป็นสายโลหิตของคุณชวรัตน์
ครับ
นะครับอันนี้มันเป็นตำนานคนในวงการการเมืองเมื่อประมาณยี่สิบปีเอ่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ย
อืม
ใครที่อยู่ในเหตุการณ์ขนาดนั้นเนี่ยลองไปรีวิวดู
ครับ
นะครับแล้วสุภาษิตนะครับที่เราบอกว่าลูกผู้ชายล้างแค้นสิบปีไม่สายแล้วนะมันก็เป็นความจริง
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยถ้าเรารีวิวเหตุการณ์นะ
ครับอาจารย์ครับ
คนแรกกลุ่มการเมืองกลุ่มแรกที่นายใหญ่ล้างแค้นเนี่ยคือใครคือลุงป้อม
อืม
ถูกไหมฮะกลุ่มที่สองตามมาวันนี้ก็มาถึงครูใหญ่แล้ว
ครับ
ตามมาด้วยลุงกำนันผ่านกระบวนการการไปเสี่ยมรวมไทยสร้างชาติจนเละ
ครับ
นะครับแล้วก็คุณอนุทิน
อืม
เป็นไปตามนั้นทุกประการ
อืม